สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับไข่ Blinding Corona นะครับหรือว่าไข่สีเหลืองและหมวกชายหาดเบเนดิกนะครับของทั้งสองชิ้นนี้เป็นของในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า The Hatch หรือว่า Map The Hatch นั่นเอง วิธีทำเป็นยังไงไปดูกันเลยเมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรากดคลิกที่กระเป๋าสีแดงด้านซ้ายของเรานะครับจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับหรือว่าสิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือไข่ของ Light Zone นะครับทั้งหมด สิบ ฟองไม่ซ้ำกันนะครับซึ่งผมได้สอนไว้แล้วเรียบร้อย ต่อมาให้เรากดปุ่ม Location นะครับที่เป็นปุ่มสีเขียวด้านซ้าย เมื่อกดเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดคลิกมาที่ดวงอาทิตย์นะครับ จากนั้นเราจะถูกวาร์ปมาที่ทะเลทรายแบบนี้ให้เราเดินตามลูกศรนะครับสีเหลืองๆได้เลย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแอนิเมชันแบบนี้ให้เรานะ เรียบร้อย ถ้าถือโคตรเท่ นี่นะครับ เราได้ไข่มาแล้วเรียบร้อย อย่างต่อมาสำหรับวิธีการได้หมวกนะครับ ให้เราเดินตรงมาตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดคลิกที่รูปนิ้วนะครับ เพื่อทำการเปิดไข่นั่นเอง โดยให้เรากดคลิกรัวๆเลยนะครับ เมื่อเรากดคลิกรัวๆแล้วนะครับ ตัวไข่ก็จะระเบิดออกมานะครับ เหลือหมวกให้เราเก็บแบบนี้ หลังแอนิเมชันจบก็ให้เราเดินไปเก็บหมวกได้เลย เรียบร้อยนะครับ ได้หมวกมาแล้ว วิธีการรับของฟรีทั้งสองชิ้นก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับ บาย